สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ออกดอกสีแดงนะครับเนาะ แล้วก็มียอด สีแดงอมเขียวนะครับ ต้นไม้ที่ว่านี้ก็คือต้นหงฟู่นะครับทุกท่านเนาะ ก็ดอกของเขานะครับ กลีบดอกของเขานะครับ ก็จะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็ เป็น เล็กๆเรียวๆยาวนะครับ สีแดงเลยนะครับเนาะก็ดูไปก็สวยงามนะครับ สำหรับต้นไม้ หงฟู่นะครับ เขาก็ชอบแดดนะครับชอบแดดจัดนะครับถ้าอยู่กลางแจ้งนะครับโดนแดดก็เขาก็จะออกดอกได้ ตลอดนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ การรดน้ำก็รด เช้าเย็นยิ่งดีนะครับเนาะ ส่วนวัตถุดินนะครับเนาะ ก็ควรจะเป็นโปร่งนะครับ เขาชอบน้ำนะครับเนาะแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ก็ดูดอกเขาสวยดีนะครับ ออกดอกสีแดงนะครับแล้วก็ยอดของเขาก็ สีแดงอมเขียวนะครับ ก็ดูเพลินๆนะครับเนาะ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนะครับ มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ ต้นหงฟู่นะครับต้นหงฟู่มีถิ่นกำเนิดอยู่ ประเทศจีนนะครับทุกท่านก็ เขาก็เป็นต้นไม้ที่ ชอบแดดจัดแล้วก็ทนนะครับเนาะ ปลูกง่ายนะครับ ก็ดูเพลินๆไปนะครับ ก็ยังต้นเล็กอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ แค่นี้นะครับเนาะทุกท่านเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ